คลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวที่สูบลมจักรยานนะครับผมจักรยานยนต์และรถยนต์นะครับผม เป็นยี่ห้อ BETO นะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับผมกระบอกอลูมิเนียมนะครับผม รับประกันอายุการใช้งานหนึ่งปีนะครับผม มีเกจวัดแรงดันด้วยนะครับผม หัวเติมลมนะครับผมสามารถเติมลมได้ หลากหลายรูปแบบนะครับผม อุปกรณ์เสริมนะครับที่ติดมากับ ที่สูบลม BETO นะครับผม จะ ติดตั้งที่จับสูบลมนะครับผม ก็จะมีที่สูบลมลูกฟุตบอลนะครับแล้วก็ หัวต่อ หัวปลาไหลนะครับผม รีวิวเติมลมจักรยานก่อนนะครับ ลมอ่อนมากเลยนะครับ แล้วก็จะใช้ ตัวหัวเติมลม ด้านบนนะครับ แล้วก็ ยกขึ้นนะครับ แรงดัน มีไม่ถึงสิบปอนด์นะครับผม เดี๋ยวผมจะเติมด้านหลังไปประมาณสี่สิบปอนด์นะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็ถอดออกนะครับ แล้วก็ถอดหัวลมออกนะครับกดลง เดี๋ยวเราไปดูรีวิวเติมรถจักรยานยนต์ Honda Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ เราจะเติมรอหลังก่อนนะครับผม ลมยางผมก็บีบออก นะกดได้นะครับ ก็เหลือไม่เยอะนะครับ ใช้ หัวเติมลมด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมไปที่สี่สิบนะครับผม หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด ตอนนี้แรงดันก็ถึงสี่สิบแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็ถอดออกนะครับ กดออก เดี๋ยวเราไปดู เติมล้อด้านหน้านะครับผม ผมจะเติมสามสิบนะครับ แรงดันเดิม มีประมาณสิบปอนด์นะครับผม ถึงสามสิบปอนด์แล้วนะครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะครับผม